4 วิชาต้องห้ามหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า 1. ทางคดหรือกระสุนคด วิชานี้นับว่ามีอันตรายอย่างสูง ถ้าตกอยู่กับคนไม่ดีเพราะวิชานี้เสกลูกปืนเพียงลูกเดียวยิงเข้าไปในกองทัพข้าศึกทหารจะล้มตายทั้งกองทัพ 2. วิชาเสกขี้เถ้าเป็นไฟประลัยกัลป์ เมื่อนำขี้เถ้าไฟมาปลุกเสกแล้วสาดออกไปทางทิศใดจะบังเกิดไฟอาคมดวงใหญ่ ไม่ลุกลามใหญ่โตทางทิศนั้นบ้านเมืองนั้นจะพินาศเป็นจุน 3. เสกข้าวสารให้เป็นภูเขา เมื่อนำข้าวสารมาบริกรรมปลุกเสกแล้วขว้างไปทางทิศใด จะเกิดเป็นภูเขาใหญ่ขึ้นในทิศทางนั้น ทำให้ธรรมชาติจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงผู้คนในทิศทางนั้นจะเดือดร้อนทุกหย่อมหญ้า 4. เสกทรายให้เป็นน้ำ วิชานี้เมื่อบริกรรมเสกทรายแล้วสาดซัดออกไปจะปรากฏเป็นน้ำเป็นห้วยหนองคลอง บึงจนถึงแม่น้ำใหญ่ จะบังเกิดฝนตกหนักฟ้าผ่าและอุทกภัยต่างๆ ในบริเวณนั้นได้ ทำให้วิชาพิเศษทั้งสี่อย่างนี้สอนให้ใครไม่ได้